วันแรกของเดือนพฤศจิกายน สำหรับการเจริญกรรมฐานโดยทั่วไปอันดับแรก ก็มีการทำอารมณ์เหมือนกันทุกอย่าง นั่นคือตอนแรกรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้หายใจออก หรือว่าถ้าให้ละเอียดไปนิดหนึ่งถ้าจิตใจเริ่มสบายขึ้นหายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็ทราบ อันนี้ถือว่า เป็นจุดเริ่มต้น ว่าการรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก ก็ไม่ใช่ของง่ายนัก บางทีจะคิดว่ากรรมฐานนี่ทำง่ายๆเหลือเกิน การรู้ลมเข้ารู้ลมออกเป็นอานาปานุสติบางทีอารมณ์ก็เฝือ พอรู้ลมเข้าบ้างรู้ลมออกบ้างบางทีอารมณ์ก็เฝือไปคิดอย่างอื่นเข้ามาแทน ถ้าอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกถ้าเรารู้ตัวว่ามีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกก็เริ่มต้นสมัย ถ้าการเป็นอย่างนี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัท จงอย่าเพิ่งตำหนิตัวเองว่าใช้ไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของอารมณ์ เพราะความฟุ้งซ่านของจิตมีมานานแล้ว ก็รวมความว่ามีมาเป็นอสงไขยกับจิตของเรา ตอนนี้มารยะนี้เราจะบังคับให้จิตทรงตัวมีอารมณ์แน่วแน่อันนี้ยังเป็นไปไม่ได้ ก็ถือว่าเวลานี้เป็นเวลาฝึก เมื่อทำไปนานๆก็จงอย่าคิดว่านี่เป็นฌานที่หนึ่งที่สองที่สาม ถ้ามีอาการคิดอย่างนี้คิดว่าวันนี้เราได้ฌานที่หนึ่ง พรุ่งนี้ต้องการฌานที่สองมะรืนต้องการฌานที่สาม ถ้าคิดอย่างนี้ถ้าบังเอิญจิตทำไม่ถึงจะมีความกลุ้มเสียผล ฉะนั้นการเจริญพุทธกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ถืออารมณ์สบายเป็นเกณฑ์ ถ้ารู้ลมเข้ารู้ลมหายใจเข้าออกรู้ลมหายใจออกรู้เข้าก็ตาม ในช่วงนั้นถ้าต้องการภาวนาก็ภาวนาไปด้วย สำหรับคำภาวนานี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ไม่บังคับอารมณ์ ท่านผู้ใดมีการคล่องในการภาวนาแบบไหนทำตามนั้นไม่ต้องเปลี่ยน ถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทไม่เคยภาวนามาเลย พระโบราณอาจารย์ทั้งหลายสอนให้ภาวนาว่าพุทโธ เพราะคำว่าพุทโธเป็นพุทธานุสติเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้ามีอานิสงส์มาก หายใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธ ถ้าหายใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธสักว่าเดี๋ยวเดียวอารมณ์ก็เฝือ ไปคิดอย่างอื่นเข้ามาแทนอันนี้ถือเป็นของธรรมดา ถ้าหากว่าเรารู้ตัวก็เริ่มกลับใหม่ มาจับลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้านึกพุทธใจออกนึกโธไปใหม่ ทำอย่างนี้สลับกัน กับอารมณ์ฟุ้งซ่าน อย่างนี้ถ้าเรียกว่าขณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อย คนที่ได้สมาธิเล็กน้อยในบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าคิดว่าอานิสงส์ไม่สูง คือว่าการได้บุญของในศาสนาของพระพุทธเจ้าก็มี3อย่างคือ1ทาน2ศีล3เจริญภาวนา การเจริญภาวนานี่แม้จะมีเนื้อจะทำได้เพียงเล็กน้อยใช้เวลาไม่นานนัก พุทโธพุทโธเดี๋ยวก็หายไป ถ้ารู้ตัวมาก็เริ่มต้นใหม่พุทโธใหม่อย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้เรียกว่าขณิกะสมาธิ ถ้าบังเอิญบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติได้ถึงขณิกะสมาธิทุกๆวัน ผลจะเป็นยังไง อาจจะมาจะเล่าเรื่องให้ฟังทั้งเรื่องดีไหมดีเลยยังไม่รู้เรื่องว่าเรื่องอะไรดีแล้ว ใช้ได้เลย อย่างนี้ไม่ใช่ขุนพลอยพยัคฆ์นะ พร้อมใจฟังใช่ไหม <laughs> ถ้าขุนพลอยพยัคฆ์ก็ต้องถือว่าพูดผิดพูดถูกก็รับแต่พื้นแต่เพอ ก็เป็นว่า มาเที่ยวนี้นะอาตมาร่างกายไม่ดีมาก ก่อนจะมา2 วันร่างกายป่วยทรุดหนัก เมื่อวานเดินทางมาก็รู้สึกว่าย่ำแย่ ญาติโยมคิดว่าเวลาพูดท่าทางดีนี่ความจริงไม่ดี ใช่ไหม แต่พูดเสียงไม่สั่นก็บนตัวแต่จะเป็นหน่อยๆมาวันนี้ ก็ในเมื่อความตายมันใกล้เข้ามาก็ขอเล่าเรื่องความตายสู่กันฟังดีไหม คือว่าเป็นอาการของกณิกะสมาธิ ในทั้งหมดก็มีหลายเรื่อง เช่นเรื่องมัตตกุณลีเทพบุตร ถ้าก็มีสมาธิขั้นต้นแค่คณิกะสมาธิ แล้วก็มีหลายๆท่านเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมัตตกุณลีเทพบุตร ท่านไม่มีความเลื่อมใสในพุทธศาสนามาก่อน คือไม่นับถือมาก่อน แต่ว่าเวลาก่อนจะตายป่วยหนัก ไม่มีอะไรจะช่วยได้ ก็นึกถึงพระพุทธเจ้าตามคำเล่าลือ ความจริงบ้านนี้เวลาพระเจ้าบิณฑบาตไปที่เมืองนั้นผ่านหน้าบ้านทุกวัน แม้แต่มือเขาก็ไม่เคยยกมือไหว้ บาตรก็ไม่เคยใส่เทศก็ไม่เคยฟัง แต่ว่าพอเวลาใกล้จะตายนึกถึงพระพุทธเจ้าขอมาช่วยหายป่วย ก็บังเอิญตายไปที่ในขณะนั้น เพียงแค่นึกถึงชื่อองค์สมเด็จพระภควัน ก็ปรากฏว่าอานิสงส์เป็นเหตุไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้า 1,000 บริวาร มีต่างหูเกลี้ยงคือไม่มีเครื่องประดับ จึงมีนามว่ามัตตกุณลีเทพบุตรแปลว่าถ้าเทพบุตรมีต่างหูเกลี้ยง นี่เป็นเรื่องในธรรมบทตอนนี้อาตมาจะเล่าเรื่องที่เคยสัมผัสมาเองให้ฟัง เคยรับทราบรับฟังมาบอกว่าคนที่ภาวนาว่าพุทโธหรืออรหัง เวลานั้นแต่ตามตำบลนั้นเขานิยมภาวนาสองอย่างพุทโธบ้างอรหังบ้าง แต่ความจริงคำภาวนาว่ายังไงไม่มีความสำคัญให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก็ใช้ได้นะ อย่างท่านภาวนาว่าสัมมาอรหังบ้างอิติสุขโตบ้างอันนี้ใช้ได้หมดแต่นึกถึงพระพุทธเจ้าใช้ได้เลยไม่ผิด อาตมาขอเล่าเรื่องเมื่อตอนเด็กๆเอาเรื่องอาตมาเองนะ เนี่ยเล่าเรื่องมาสู่กันฟังว่าความตายเข้ามาถึงไรหนแล้ว ก็นี่ก็ถือว่าเป็นความตายครั้งที่สองเมื่ออายุ12 ปี ดีไหมดีนะ ฝันเคยตายอายุเท่าไหร่วะ ยังนะ ยังก็รู้ว่าอาการตายเป็นยังไงจะเล่าสู่กันฟัง <coughs> ว่าตายครั้งแรกเมื่ออายุ3 ปีนะไม่รู้เรื่อง พออายุ12 ปีเวลานั้นเขาเป็นโรคอหิวากัน ในเมื่อเห็นชาวบ้านเขาเป็นเขาตายกันมากอันดับแรกก็สุนัขบ้างไก่บ้างตายก่อนตายอย่างหนัก ต่อมาก็ควายตาย หลังจากควายตายคนก็เริ่มเป็นอหิวาคนก็ตายมาก ตามที่ทราบ 2-3 ตำบลร่วมกันคนตายเป็นร้อยไม่ใช่ตายเป็นสิบ เล่นเอาพระตามวัดหวาดเสียงสุนัขหอน พอยินเสียงสุนัขหอนเป็นว่าพระตามวัดต่างๆนอนกุฏิรวมกัน เบียดกันได้ไม่ร้อนนะหน้าร้อนนะ พระก็กลัวผี ต่อมาอาตมาก็เริ่มเป็นอหิวาบ้าง ท้องถ่าย3 ครั้งหมดแรง แต่ว่า พอท้องถ่าย3 ครั้งหมดแรงลุงท่านเป็นหมอ โยมผู้หญิงก็ให้หมอให้โยมให้ลุงมารักษา แต่นี่ขอเล่าเบื้องต้นก่อนว่านับตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่จำความได้ โยมผู้หญิงท่านเป็นนักภาวนา คือว่าเป็นนักเจริญกรรมฐานเพราะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปาน ท่านก็ภาวนาท่านพุทโธก่อนจะหลับท่านก็นั่งสมาธิของท่านทุกวัน ตอนนี้ลูกทุกคนเมื่อพอรู้เรื่อง ท่านก็บังคับว่าทุกคนก่อนจะหลับต้องภาวนาว่าพุทโธให้ท่านฟัง3 ครั้ง คือไม่ใช่ภาวนาเฉยพูดพุทโธพุทโธพุทโธนะ ดีไม่ดีเราอาจจะเป็นพุทโธพุทโธพุทโธ เราจะนอนสบายๆแม่บังคับให้ภาวนาใช่ไหมอาจจะลงท่านั้นก็ได้แต่ความจริงเป็นอย่างนั้นนะ คำว่าพุทโธแต่ปกติก็ไม่ได้ภาวนาแต่พอนอนปุ๊บแม่ก็บังคับใครยังไม่ภาวนาพุทโธบ้างว่าพุทโธดังๆให้แม่ฟัง3 ครั้ง เราก็เอาพุทโธพุทโธพุทโธ พอนานนะเขาอาจจะเป็นพุทโธพุทโธพุทโธ ไม่น่าจะบังคับกันเลยนะ จิตนึกอย่างนั้นนะ ก็ทำอย่างนี้ทุกวันทำเหมือนทำเล่นทำอย่างเด็กที่ถูกแม่บังคับ ต่อมาพอโตขึ้นหน่อยก็เป็นคนกลัวผี เห็นจะมีเพื่อนมากแถวนี้นะ มีนักกลัวผีมีไหม ไม่กล้าพูดนะเนี่ย <laughs> ก็เป็นคนกลัวผีในห้องจริงๆห้องของบ้านกลางวันไม่กล้าเข้าคนเดียว ถ้าบังเอิญมีก็โตแล้วนะ 5-6 ขวบเนี่ย 6-7 ขวบพวกนี้นะ ถ้าหากบังเอิญแม่ใช้เข้าไปก็จำต้องเข้า เมื่อเข้าไปแล้วเวลาออกมาต้องถอยหลังออกกลัวผีมันจับหลังมันกลัวขนาดนี้นะ เวลานอนเวลานั้นมุ้งลวดมันยังไม่มีใช่ไหม เขากางมุ้งธรรมดาก็ต้องทับตีนมุ้งให้มันหนักแน่นให้มันแน่นก็กลัวผีจะลอดเข้ามาฉันว่าคนที่นั่งเนี่ยคนแค่ฉันไม่เคยมี เนี่ยกลัวขนาดนั้น ไปตอนกลัวผีมาโยมผู้หญิงท่านทราบท่านบอกเอางี้ที่ลูกเอ้ย ถ้ากลัวผีผีนี่กลัวพุทโธ ถ้านึกกลัวผีก็มาภาวนาว่าพุทโธก็เอาตามนั้นแต่ก็ยังกลัวอยู่นั่นแหละ ต่อมาเมื่อเป็นโรคอหิวาถ่าย3 ครั้ง สังเกตอาการตายนะว่าคนตายมีทุกขเวทนาแบบไหน ความรู้สึกของทุกขเวทนาร่างกายที่ไม่เท่ากัน นี่ฉันจะเล่าเรื่องความตาย3 คืนติดต่อกัน คือคนละตอนนะ วันนี้ตอนที่1คือตายครั้งที่2ถือเป็นตอนที่1เมื่อถ่าย3 ครั้งท้องมันปวดมาก ข้างในร้อนจัดมีความร้อนสูง ท้องนี่ปวดมากขนาดผ้านุ่งขมวดธรรมดาไม่ได้รัดเข็มขัดก็ไม่ได้ต้องวางเฉยๆมันปวดขนาดนั้น แล้วก็ร่างกายก็เพลียหมดแรงตาพร่า โยมผู้หญิงเข้ามาบอกว่าลูกเอ้ยภาวนาพุทโธไว้นะ ถ้าก็ไปเอาพระพุทธรูปองค์ที่ชอบใจมีองค์ที่บ้าน คือชอบใจองค์นั้นมาก เอามาวางข้างๆด้านขวาตั้งให้มองเห็นง่ายๆแต่บอกลืมตาดูพระ แล้วก็ภาวนาว่าพุทโธพระพุทธเจ้าจะทำให้ลูกหายป่วย แกบอกถ้าบอกท้องมันปวดมากแม่แล้วก็ร้อนจัดมากถ้าบอกไม่เป็นไร ฝืนใจนึกถึงคำว่าพุทโธก็แล้วกัน แต่นี้มันปวดมากมาก็ไม่มีอะไรจะเป็นที่พึ่งก็นึกถึงพุทโธบ้างนึกออกบ้างไม่ออกบ้าง อย่าไปคิดว่านึกได้ตลอดเวลานะ ในที่สุดไม่ช้านัก อาการมันปวดและการร้อนคลายตัว อาการคลายตัวนี่ความจริงคงจะไม่ใช่มันจะไม่ใช่มันจะหายอาการมันหนักขึ้นนะ แต่ว่ามันคลายตัวจิตเริ่มเป็นสุข รู้เมื่อจิตเริ่มเป็นสุขจิตเริ่มสบายๆก็เห็นพุทธรูปใสขึ้น เมื่อใสนานๆเข้าทักโตขึ้นโตขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่จนก็หนาดขนาดใหญ่เข้าพระประธาน แล้วต่อมาเห็นชัดในที่สุดเห็นพระพุทธรูปกลายเป็นพระสงฆ์กลายเป็นคน นะก็คือพระพุทธเจ้าใช่ไหม รูปร่างแจ่มใสมากก็มองภาพพระพุทธรูปพระเนี่ยที่เห็นนะท่านยิ้ม มองแล้วก็เพลิน ไอ้ตอนเพลินตัวนี้ไม่ทราบว่ามันออกไปจากตัวเมื่อไหร่ ในที่สุดก็ไปยืนอยู่นอกร่างกาย มองเห็นร่างกายนี้มันก็นอนสม นอนไม่กระดุกกระดิกนะ มองดูสภาพร่างกายรู้สึกรังเกียจมาก เห็นร่างกายเต็มไปด้วยความสกปรกเพราะอะไรไหม ไอ้ตัวที่ไปยืนใหม่มันสวยกว่าอาจารย์มันเป็นแก้วนะ แต่ไม่ใช่แก้วเหล้านะ ไอ้แก้วคนยังไม่ใช่แก้วจากน้ำเนื้อสีใสเหมือนแก้ว แต่เสื้อผ้านุ่งกางเกงเรียกว่าผ้านุ่งก็ดีเครื่องแต่งกายก็ดีมันเป็นทองคำแล้วก็เหนือผ้านุ่งเหนือผ้าเหนือเสื้อเนี่ยก็เป็นมันเป็นประดับไอ้เพชรเนี่ยคล้ายๆเพชรประดับแพรวๆสวยสดงดงามมาก ก็มีความรู้สึกว่าเวลานี้เรายืนอยู่นอกตัวมองดูร่างกายเดิมรังเกียจจัด ตอนนี้ก็ นี่แค่ภาวนาว่าพุทโธแบบไม่เอาไหนนะ จะไม่ดีนะ นี่ที่มาจะมาเล่าให้ฟังในถามพระท่านแล้วท่านบอกเรื่องนี้ดี ญาติโยมที่เจริญกรรมฐานจะได้ทราบว่าทุกคนนั้นนั่งบ่นกัน ว่าทำจิตไม่สงัดบ้างทำอารมณ์ไม่สงบบ้างเกรงว่าจะไม่มีอานิสงส์ เป็นว่าผลที่ได้นี่ก็ไม่ใช่ฌานสมาบัติเป็นแค่คณิกะสมาธิทำบ้างไม่ทำบ้างตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้าง แต่เวลาที่มันจะตายจริงอารมณ์จิตมารวมสมาธิมารวมตัว ในเมื่อมีสภาพแบบนั้นก็ยกแขนยกขาดูมันเบาทุกอย่างมีการคล่องตัวทุกอย่าง เห็นลุงกับโยมผู้หญิงกับญาติที่มาเยี่ยมคนไข้แต่เวลานี้เป็นผีไปแล้วนะ ต่างคนต่างก็มองดูที่ศพ เมื่อมองดูที่ศพต่างคนต่างก็นิ่ง ฉันก็เลยรำคาญใครก็ไม่พูดเลยไปบอกโยมผู้หญิงต้องลาท่านอย่าลงข้างล่าง ท่านก็ไม่ยอมพูดด้วยจับตัวเขย่าท่านก็ไม่รู้สึก ในที่สุดก็คิดว่าในเมื่อไม่มีใครสนใจกับเรา เราก็ลงข้างล่างดีกว่าเลยลงจากบ้านไปยืนอยู่หลังบ้าน ที่หลังบ้านเป็นทางเดินผ่าน ทางยาวมากติดต่อหลายตำบล พอไปยืนหลังบ้านก็มีอารมณ์โปร่งมองไปดูด้านทิศใต้ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกทางด้านซ้ายมือ เห็นคนเดินมาเป็นแถวประมาณ200คนเศษ แล้วก็มีคนตัวใหญ่ๆ4คนสูงมากตัวใหญ่มาก เป็นว่าคนที่เดินตามมา200คนเศษหัวนั่นแค่เอวเท่านั้นเอง ก็สงสัยว่าคนทั้งหมดที่เขาจะไปไหนกัน ในเมื่อเขาเดินมาใกล้พอถึงข้างหน้าก็ไปยกมือไหว้คนที่นำหน้า ถามว่าคุณลุงครับ คุณลุงจะไปไหนครับไปกันมากมายแบบนี้ คุณลุงฟังแล้วคุณลุงก็ไม่ตอบตามคำถาม แกเปิดบัญชีพับ แกบอกไอ้หนูเองไม่มีแต่บัญชีไปไม่ได้ ท่านก็เลยผลักค่อยๆลุนให้กลับเข้าบ้านเรานึกในใจว่าอีตานี่มันเป็นยังไง เราถามอย่างหนึ่งแกทำอย่างหนึ่ง ก็ยืนคอยอยู่คนกลางเข้ามาถึงก็ถามเขาแบบบอกแบบนั้นหมดเหมือนกันทั้งคนสุดท้าย ได้คิดในใจว่าถ้าพวกนี้ไปไหนถ้าเราไม่รู้เราจะไม่ยอมกลับบ้านจะตามไป ในที่สุดเขาเดินห่างไปประมาณกิโลอย่างมากเขาอาจจะไม่ถึงก็ได้นะ ก็ค่อยๆเดินตามเขาไป เดินตามไปเดินตามไปในที่สุดเข้าป่ารก เข้าป่าก็เดินตามเข้าไปขึ้นเขาเล็กลงเขาเล็กขึ้นเขาใหญ่ลงเขาใหญ่หลายครั้ง รู้สึกว่าไปลำบากมากในที่สุดออกมาทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ก็มีเขาลูกใหญ่ยาวเหยียดสูงมากเขาขึ้นไปแล้วก็เดินตามขึ้นไป พอขึ้นไปถึงยอดเขาคนหน้าใหญ่เขากางบัญชีตรวจคนคนก็ผ่านลงผ่านลงผ่านลง ในที่สุดก็บอกครบ พอบอกครบฉันโผล่เข้าไปพอดี <laughs> เราเป็นคนแถม ก็ถามว่าไอ้หนูมาทำไม ก็บอกว่าผมถามคุณลุงแล้วครับว่าคุณลุงไปไหนกัน แต่คุณลุงไม่ตอบผมก็มีความสงสัยตามนิสัยของผมถ้าสงสัยไม่ได้ต้องเอาให้รู้ให้ได้ใช่ไหมเป็นนิสัยเดิม ท่านก็เลยบอกว่าขึ้นมานี่สิ ขึ้นไปยืนยอดเขาก็ท่านก็ชี้ไปอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งมีอาคารสามหลัง มีคนเดินเป็นกลุ่มกลุ่มประมาณสัก100 คนเศษหรือ200 คนเศษ แต่ละกลุ่มมีคนตัวใหญ่ๆถือง้าวบ้างถือหอกบ้าง แต่ละคน คุมอยู่กลุ่มละคน และคุณลุงก็เลยบอกว่าดินแดนโน้นอาคารสามหลังเป็นที่ของพญายม และถามได้ว่าแล้วทำไมพญายมทำอะไร ถ้าบอกมีหน้าที่สอบสวนคนที่ตายมาแล้ว และคนที่ยืนเป็นกลุ่มๆมันหลายกลุ่มมันไม่ใช่กลุ่มเดียวสองกลุ่มมันเกิน10 กลุ่ม มากเหลือเกิน ท่านบอกว่าคนพวกนี้เมื่อสมัยก่อนโน้นเคยทำบาปอกุศลมา แล้วตกนรกมาแล้วเป็นเปรตเป็นอสุรกายมาแล้วตอนนี้มาเกิดเป็นคนก็ไม่ประพฤติตนเป็นคนดีก็ต้องลงโทษนำมาลงโทษกันใหม่ ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมอยากจะไปดูใกล้ๆได้ไหมครับ ท่านก็เลยบอกว่าไม่ได้ไอ้หนู ก่อนที่เองจะตายที่เองภาวนาว่าพุทโธ ใช่ไหม ท่านบอกว่าคนที่ภาวนาว่าพุทโธก็ดีอรหังก็ดีเวลานั้นตำบลนั้นเขานิยมสองอย่าง บางคนก็พุทโธบางคนก็อรหังถ้าความจริงจริงๆแล้วอย่างไหนก็ได้เหมือนกันนะ คนที่ภาวนาก่อนจะตายภาวนาว่าพุทโธหรืออรหังก็ตามอย่างนี้ลุงให้ลงไปไม่ได้ ถ้าลุงปล่อยให้ลงไปลุงมีโทษ ความจริงก็น่าคิดนะเราก็ใช้ได้นะคาถากันนรกเนี่ยนะ แต่อย่าลืมว่าการภาวนาของฉันตอนนั้นก็ภาวนาอย่างเต็มใจบ้างไม่เต็มใจบ้างเต็มใจก็น้อยเต็มทีใช่ไหม นี่เป็นการแนะนำกันพระท่านบอกเอาเรื่องนี้ไปแนะนำจะดีมีประโยชน์ อย่างน้อยที่สุดการเจริญภาวนาของบรรดาญาโยมพุทธศาสนาอันดับต้นอย่างต่ำที่สุดกันนรกไว้ก่อนก็พอแล้วนะ ในเมื่อท่านบอกว่าลงไปไม่ได้ที่นั่นท่านจะมีโทษถ้าปล่อยลงไป ก็เลยบอกท่านว่าผมอยากจะดูครับมันมีอะไรบ้าง ถ้าบอกดินแดนต่อไปนี้ชี้ไปด้านทิศตะวันออกไกลมากไม่ใช่ใกล้กันนะ แต่ดินแดนเขาว่ายายมที่อยู่เป็นดินแดนของจาตุมหาราช เป็นสวรรค์ แต่ด้านไกลไปด้านทิศตะวันออกเรียกว่าเป็นพื้นราบต่ำลงไปหน่อย มีแสงไฟจับท้องฟ้าบริเวณกว้างมาก นั่นท่านบอกโน่นดินแดนนรก ก็มีคนบางกลุ่มออกมาจากสำนักพญายมจากนาคาร แล้วดินเดินไปทางนั้นท่านบอกพวกนี้ไปนรกแน่ คนที่นำหน้าเป็นนาริยบาล แต่ว่าหนูลงไปดูไม่ได้แค่นี้นะอย่าไปอย่าผ่านไปถ้าผ่านเขตนี้ไปลุงมีโทษ ก็เลยถามบอกผมอยากจะดูนรกท่านบอกเอาวันหลังก็แล้วกัน วันหลังมาใหม่ เมื่อตั้งใจจะมาไม่ต้องทำอะไรมากนึกถึงพุทโธว่าพุทโธทั้ง3 ครั้งตามที่แม่สอนแม่หลักสูตรแม่นี่ดีนะ เองว่าพุทโธตามแม่สอน3 ครั้งก็นึกว่าจะมาหาลุงตรงนี้จะมาถึงทันที ก็เป็นอันว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาฉันไปที่นั่นได้โดยพุทโธนะ พอต่อมาก็ไปที่ตรงนั้นนึกถึงท่านนึกถึงลุงแล้วก็ภาวนาว่าพุทโธถ้าเรียกลุง ก็จริงจะเรียกถึงก่อนนะ พอคิดว่าจะไปตรงนั้นมันถึงเลย มันก็ไม่รู้ไม่วุบไม่วับรู้สึกตัวก็มาถึงตรงนั้นแล้ว แล้วไปถึงตรงนั้นก็เป็นคนเดียวก็นึกถึงว่าลุงอยู่ที่ไหนเคยสั่งไว้เขาอยากจะพบลุงลุงก็มาถึง พอมาถึงแล้วอยากจะดูนรกคุ้มไหนท่านทำให้ดูเห็นใกล้ๆเหมือนเรานั่งอยู่ขอบปากนรก เห็นชัดทุกอย่าง ต่อมาก็อยากจะดูสวรรค์อยากจะดูเทวดาอยากจะดูนางฟ้าอยากดูพรหมก็เห็นหมด รวมความว่าสมัยนั้นตั้งแต่เด็กมาจนทั้งยันบวชเที่ยวได้แค่นั้น ไปไหนก็ไม่ได้ไปได้แค่นั้นตามที่ท่านสั่ง ก็รวมความว่า แล้วก็เดี๋ยวยังไม่ได้กลับทีนะ ย่องเล่าเรื่องกลับไปแล้วก็เป็นว่าในเมื่อลุงบอกแบบนั้นว่าไปไม่ได้ขอให้กลับประเดี๋ยวร่างกายเขาจะเผา ไปประเดี๋ยวเดียวใช้เวลาในเมืองมนุษย์จริง8 ชั่วโมง พอกลับมารู้สึกว่าค่ำแล้วตอนที่จะกลับยังไม่ได้เดินมาเองเขาบอกให้หนูกลับไปได้ก็เลยบอกผมจำทางไม่ได้ครับ เขาก็เลยเรียกคนท้ายคนหลังสุดบอกไอ้นี่มึงไม่ระวังปล่อยให้เด็กตามมามึงเอาเด็กไปส่ง แหมอีตานั่นแกก็โมโหทีไหม ก็บอกไอ้หาเจ้าเสือกตามมาทำไมกูให้กลับแล้วไม่กลับ แกคว้าสองขาได้เหวี่ยงตัวขึ้นบ่าแกวิ่งหน้าดู วิ่งขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาผ่านป่าแกวิ่งมายั้งตัววิ่งพักเดียวถึงบ้าน พอมาถึงบ้านก็มีความรู้สึกว่าถึงประตูบ้าน แกจะจับตัวเข้าตัวพุ่งเข้าประตูไอ้หาเจ้าไป พอเข้าประตูก็มีความรู้สึกตัวขึ้นฟื้น พอฟื้นขึ้นมาแล้วปรากฏลืมตาขึ้นมาเห็นคนเห็นพระพระเล่นไปเที่ยวแล้ว <laughs> เสียท่าพระฉันจะบวชมาสึกนะแก้ตัวนี่ <laughs> พระสวดอภิธรรมรอดพระเที่ยวพระอาจารย์เอาไปแล้วอธิจาสังฆาลาไปเที่ยวแล้วเสียตังค์ไปรอบ <laughs> เสียท่าพระ หลังจากนั้นมาก็ไปเที่ยวได้ทุกวันได้แค่นั้นนะ ตอนนี้ไอ้การที่จะไปเที่ยวที่อื่นได้หมดได้ตั้งแต่ที่ต่างๆต้องอาศัยเมื่อบวชแล้วฝึกหลวงพ่อปาน ก็การที่นำเรื่องนี้มาพูดบรรดาญาโยมพุทธบริษัทฟัง ก็ถือว่าตอนก่อนๆเคยนำเรื่องในธรรมบทมาพูดให้ฟังท่านอาจจะสงสัย ตอนนี้มาเรื่องเนี่ยอาตมาผ่านมาเองไม่ใช่ฌานสมาบัติมันเป็นเรื่องตายจริงๆตายด้วยอหิวาตกโรค และต้องทุกคนขอ มีหลายๆคนบอกว่าการภาวนาขอจะภาวนาใกล้ตายอย่าไปคิดอย่างนั้นเลยต้องทำให้ชิน ต้องฝึกการภาวนาในขั้นแรกที่ยังไม่เป็นอะไรนี่ให้มันชินก่อน แต่การภาวนาจะนึกว่าต้องได้ฌานชั้นนั้นชั้นนี้ก็ไม่มีความจำเป็นนักจิตจะเครียด ถ้าไปคิดอย่างนั้นจิตจะเครียดถ้าจิตไม่ถึงฌานอารมณ์ฟุ้งซ่านเสียผล แล้วคิดว่าภาวนาแค่อารมณ์สบาย การภาวนามีอะไรบ้างถ้านึกอย่างอื่นไม่ออกกรรมฐานมี40กอง และบทภาวนาก็มี40กองเหมือนกัน ถ้าจะถามว่าบทภาวนามีเท่าไหร่ก็ต้องตอบมีพันอย่างกว่า ไม่ใช่ร้อยอย่างนะ จะภาวนาว่ายังไงก็ตามไม่ใช่พุทโธไม่ใช่อรหังก็ได้ <coughs> แต่ว่าก่อนภาวนาจิตใจมีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนึกถึงพระเจ้าเป็นสำคัญ ยอมรับนับถือพระเจ้าแล้วก็ภาวนาจิตเป็นสุขเอาแค่จิตเป็นสุข ถ้าเวลาจิตมันฟุ้งซ่านขึ้นมาคุมอารมณ์ไม่อยู่ก็เลิกเสียอย่าฝืน แล้วการเจริญภาวนาของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็อย่าตั้งเวลา ถ้าตั้งเวลาว่าเราต้องการ10 นาทีบ้าง20 นาทีบ้างครึ่งชั่วโมงบ้าง1 ชั่วโมงบ้าง ตอนนี้บังเอิญถ้าทำไปจิตใจมันเฟื่อง อารมณ์ฟูจิตใจฟุ้งซ่านคุมไม่อยู่ แล้วก็ถือว่ายังไม่หมดเวลาเราเลิกมันได้ตอนนี้อารมณ์จะกลุ้ม ถ้าปล่อยกลุ้มบ่อยๆอย่างนั้นจะเป็นโรคเส้นประสาท อย่าฝืนนะเอาแค่พอจิตเป็นสุขมีอารมณ์สบายๆ ในเมื่ออารมณ์มันเฟื่องคุมไม่ไหวแล้วก็เลิกเอาไว้เวลาหลังต่อไป การฝึกถ้าจะให้ดีนะญาติโยมนะเอาก็ให้เป็นเวลา เฉพาะเวลาที่ว่างจริงๆนั่นคือเวลานอน ใช่ไหม ถ้าศีรษะถึงหมอน ก็ตั้งใจกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธนี่ตัวอย่างนะ อย่าลืมว่าคำภาวนาถ้าคล่องแบบไหนไม่ต้องเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนจิตจะฟุ้งซ่านอย่างไหนก็ได้ อันดับแรกให้นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพ หลังจากนั้นก็ภาวนาสมมติว่าภาวนาว่าพุทโธ ให้ใจเข้าพุทให้ใจออกโธนับเป็นหนึ่ง ให้ใจเข้าพุทให้ใจออกโธนับเป็นสอง กรวมความทำอย่างนี้10 ครั้ง เราจะภาวนาอย่างนี้แล้วก็ลมหายใจเข้าออก10 คู่เป็น10 ครั้งด้วยกัน ก่อนจะหลับต้องทำให้ได้ทุกวัน10 ครั้ง ถ้าเวลาตื่นขึ้นมาใหม่ยังไม่ต้องลุกจากที่ เพราะสมาธิก่อนหลับยังทรงตัว ภาวนาว่าพุทโธอย่างนี้10 ครั้งแล้วก็เลิกไปเพียงเท่านี้บรรดาแต่พุทธบริษัทถ้าทำทุกคืนนะ จิตจะมีสมาธิแค่ไหนไม่ต้องห่วงไม่มีความจำเป็น เพียงแค่นี้เวลาก่อนที่ท่านจะตายสมาธิทั้งหมดที่ทำได้ดีบ้างไม่ดีบ้างรวมตัวบ้างไม่รวมตัวบ้าง สมาธิจะรวมตัวกันทั้งหมดเวลาใกล้จะตาย ก็เหมือนอาตมาที่ก่อนจะตายจริงๆตอนก่อนว่ามันปวดท้องมากขนาดที่ขมวดผ้าไม่ได้เข็มขัดก็รัดไม่ได้ คาดไม่ได้ของหนักวางขนาดความหนักขนาดเข็มขัดเนี่ยวางมันท้องไม่ได้มันเจ็บมาก นี่ก็ร้อนจัด ต้าผ้าวางเฉยๆทุกเวทนาหนัก ตอนนี้ในเมื่อโยมหญิงได้บอกฝืนใจภาวนาลูกฝืนใจดูพระดูพระจำได้ก็หลับตาเช่นนึกถึงภาพพระ ถึงพระพุทธรูปนะ ประเดี๋ยวเดียวอารมณ์มันก็คลายอาการเครียดมันคลายตัว อาการปวดคลายลงความร้อนคลายตัวลง คลายตัวลงในที่สุดไม่รู้สึกปวดท้องไม่รู้สึกร้อนจิตเป็นสุขเวลานั้นสมาธิทรงตัวมาก จนทั้งเห็นภาพพุทธรูปแล้วหลับตาเห็นนะหลับตาเห็นภาพท่านใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็สวยงามขึ้นมากในที่สุดพระพุทธรูปกลายเป็นคนคือพระพุทธเจ้า ได้เห็นมีอาการยิ้มพอรู้สึกว่าท่านยิ้มปั๊บก็ออกไปยืนนอกตัวนั่นแสดงว่าขณะที่เราภาวนาอยู่ขั้นแรกจิตยังไม่สงบพอ นี่อาศัยอาการฝืนเล็กน้อย แต่ว่าตามธรรมดาเขาบอกอย่างนี้นะคนเราถ้าตาย ถ้าอย่าไปนรกทุกขเวทนาไม่คลายตัว มันจะร้อนจะกลุ้มจะปวดยันตายดิ้นไปดิ้นมาตาย ถ้าคนถ้าจะไปสวรรค์ขึ้นไปเวลาป่วยหนักๆจะเครียดมันจะมีอาการมาก พอใกล้จะตายสัก10 นาที20 นาทีนี่อาการจะคลายตัว จะมีอารมณ์สงบจิตจะเยือกเย็น และคนประเภทนี้ถ้าตายแล้วมีอาการยิ้ม เพราะก่อนตายเห็นภาพเทวดาเห็นภาพพรหมมารับ แต่ของฉันไม่เห็นนะเห็นแต่ภาพพระ แต่ว่าพระสวยมากท่านยิ้มแย้มแจ่มใสจิตก็สดชื่น ก็รวมความว่าวันนี้ก็แค่แนะนำกันขั้นขณิกสมาธิเบื้องต้น ว่าเป็นสมาธิที่เล็กน้อยจริงๆตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้างตั้งใจก็ไม่ตั้งใจจริง ตั้งใจว่าให้แม่ฟังคำว่าพุทโธ3 ครั้งก็ตามบังคับอย่าลืมนะ ประการที่สองจะตั้งใจภาวนาบ้างก็ขณะที่กลัวผี เพราะกลัวผีจึงภาวนา ก็เป็นว่าการเจริญสมาธิแบบนี้ไม่มีความตั้งใจจริงนักแต่จำใจจำเป็นต้องว่า ทั้งที่จำใจจำเป็นต้องภาวนาแต่นั้นตายยังสามารถยังไม่ลงนรกได้ แปลว่าอุตส่าห์เดินตามเข้าไปนรกนะ <laughs> ไม่ใช่ก้อยนะ ตอนนี้ไปก็ขอญาติโยมพุทธบริษัททุกคนตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน